ยช่วย รวมพลังทำลายเหล่าศัตรู พวกเราสู้เพื่อความยุติธรรมเราเดินเคียงบ่าเคียงไหลก้าวเข้าไปด้วยใจมุ่งมั่นเขาจะพ่ายเขาจะบั่นพวกเราไม่ฟันพวกเราสู้ตาย สู้เข้าไป อย่าได้หนี เพื่อเสรีภาพอันยิ่งใหญ่ รวมพลังของเราเหล่าชาวไทย สู้ขาดใจพวกเราเสรีชน
พี่น้องผู้รักชาติรักแผ่นดิน ที่ได้ยืนหยัดต่อสู้ เคียงข้างกันมา ทั้งที่อยู่หน้าเวที ในกรุงเทพในต่างจังหวัดในต่างประเทศ และที่ ดูทีวีบลูสกายทีนิว FM ทีวี ทีวีในเครือของพวกเรา ทุกท่านผมขอกราบคารวะด้วยความเคารพอย่างยิ่งครับพี่น้องครับ เมื่อคืน เป็นหนี้เอาไว้ ไม่ได้อ่านจดหมาย แฟนคลับ ขออนุญาตอ่านเล็กน้อยครับ สวัสดีค่ะตากำนัน หนูชื่อเด็กหญิงซาเนีย เลาะลาเมาะ เรียนอยู่ชั้นป.2 ค่ะ พี่ชายของหนูชื่อเด็กชายฮาดีเลาะลาเมาะ เรียนอยู่ชั้นป.6 ค่ะ หนูขอให้ตากำนันสู้ให้ชนะนะคะ หนูและครอบครัวของหนูเป็นกำลังใจให้นะคะ ต่อสู้กับนายก ที่อ่านหนังสือสู้หนูก็ไม่ได้ ตลกมากๆเลยค่ะ <coughs> หนูกับพี่ชายขอร่วมหุ้นกับตากำนันไล่นางดอกไม้เป็นเงิน 1,000 บาทขอบคุณค่ะ ถึงลุงกำนันสุเทพสวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชนทิชาสังวานเรียนอยู่ชั้นป.5 จะขึ้นป.6 โรงเรียน อุดรธานีค่ะ บ้านของหนูชอบลุงกำนันมากๆเลยค่ะ ทุกๆวัน หนูและน้องๆจะชอบมานั่งดูลุงกำนันทุกคืนเลยค่ะ ขอให้ลุงกำนัน สู้เข้าไปค่ะอย่าได้ยอมแพ้ ครอบครัวของหนูเป็นกำลังใจให้ลุงกำนันค่ะขอมอบเงินให้ลุงกำนันจำนวนเงิน200 บาท และคุณป้าฝากเงินให้คุณลุงอีก200 บาท จากผักกาดและครอบครัวขอบคุณครับ สวัสดีคุณตาสุเทพที่นับถือ หนูฟังคุณตาทุกวันเลยหนูชอบมาก ขอให้คุณตาอ่านให้หนูฟังด้วยหนูจะคอยฟัง คุณตา อยู่ที่บ้าน คุณตาขาขอให้ ไล่ยิ่งลักษณ์ออกจากประเทศไทยด้วย หนูรักคุณตาสุเทพมากๆหนูเอาใจช่วย หนูไม่มีเงินมาให้คุณตามากมายมีค่าขนมหนู200 บาทขอเป็นกำลังใจ ให้คุณตา ขอคุณตารักษาสุขภาพด้วย จากน้องตัว สุไหงโกลกอนุบาล 3/3 โรงเรียนเกษมทรัพย์เด็กหญิงประภาวรินทร์ศรีสุวรรณ สวัสดีครับคุณลุง ผมชื่อเด็กชายพัฒนศักดิ์ นามสกุลศิรวัฒนกุลน้องแบงค์ คุณลุงช่วยไล่อีปูไปอยู่ดูไบ คุณลุงอย่าว่าผมนะครับที่ผมใช้คำหยาบแต่พ่อและแม่ของผมดูคุณลุงตั้งแต่เวทีสามเสนจนถึงลุมพินีน้องแบงค์ขอให้คุณลุงสุเทพดูแลสุขภาพร่างกายด้วย ถ้าคุณลุงไม่สบายแล้วใครจะไล่ปู ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงคุ้มครองคุณลุงสุเทพและมวลมหาประชาชนทุกคนขอให้ลุงสุเทพชนะเร็วๆนะครับจากเด็กชายพัฒนศักดิ์โรงเรียนบ้านแม่แขกตำบลกรูดอำเภอพุนพิน กราบเรียนลุงกำนันสุเทพที่เคารพ ครอบครัวของหนูไม่ได้ไปชุมนุมกับลุงกำนัน แต่พี่สาวของหนูไปชุมนุมหลายครั้งแล้ว ครอบครัวของหนูดูช่องบลูสกายทุกวัน จากเด็กหญิงวัสราบัวบุญชื่อเล่นน้องกิ่งอยู่ชั้นป .4/1 โรงเรียนดรุณศึกษาจุฬาภรณ์ตำบล3ตำบลอำเภอจุฬาภรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราชขอมอบเงินจำนวน300 บาทเพื่อช่วยลุงกำนันขับไล่ระบอบทักษิณให้ออกไปจากประเทศไทยคนไทยจะได้อยู่อย่างสงบสุขสู้ๆนะคะลุงกำนัน เรียนลุงกำนันสวัสดีค่ะ หนูชื่อ เพ่ยเพ่ยอายุ6 ปีและมีพี่สาวชื่อผิงผิงอายุ9 ปี พวกหนูสองคนและอาม่า ดูลุงกำนันทุกเย็นเลยค่ะ หนูสองคนและอาม่าเคยไปที่เวทีลุมพินีด้วยค่ะ หนูชอบมากๆเลย หนูอยากช่วยลุงกำนันและชาวนาค่ะ หนูและพี่สาวเอาเงินในกระปุกฝากพี่คนขับรถมาให้คุณลุงกำนัน 1,200 บาท คุณลุงสู้ๆนะคะหนูสองคนและอาม่าจะเป็นกำลังใจให้คุณลุงนะคะขอพระคุ้มครองคุณลุงกำนันค่ะเด็กหญิงเปี่ยมสิริขวัญทรัพย์เย็น เด็กหญิงเปี่ยมรักทรัพย์เย็น ลุงกำนันสุเทพ คะ ลูกปลาได้เก็บเงินจากโรงเรียนอนุบาลธรรมศาสตร์จังหวัด พิจิตร ได้เงินมาให้ลุงกำนันเป็นเงินที่เหลือจากกินขนมจำนวน120 บาทมอบให้ลุงกำนันค่ะเด็กหญิงทิติมาบุญชูป.3 ขอบคุณครับ สวัสดีค่ะลุงกำนันหนูชื่อเด็กหญิงณภัทรทองเจริญหนูอยู่โรงเรียนสาธิตจุฬาภรณ์ มหาวิทยาลัยฝ่ายประถมอยู่ชั้นป.2/7 ลุงกำนันเหนื่อยไหมคะ สู้ๆเข้าไปอีกนิดหนึ่งค่ะ ย่าหนูดูบลูสกายทุกวันเลยหนูขอบริจาคให้ลุงกำนัน500 บาทค่ะหนูรักลุงกำนันที่สุดในโลกเลยค่ะขอบคุณครับ สวัสดีครับตากำนัน ผมชื่อเด็กชายยศกรไพภูล น้องแวน อยู่ป.1 โรงเรียนดารุณศึกษาอำเภอจุฬาภรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราช ขอให้ตากำนันสู้ให้ชนะเร็วๆนะครับผมขอเป็นหุ้นส่วนกับตากำนัน300 บาท แม่ผมขึ้นมากรุงเทพตั้งแต่เวทีสามเสนปทุมวันสวนลุมผมเลยฝากจดหมายมากับแม่สู้ให้ชนะนะครับแม่ผมจะได้กลับบ้านมาอยู่กับผมเร็วๆน้องแวน สวัสดีตาสุเทพหนูอยู่โรงเรียนมาไม่ได้ พอโรงเรียนปิดแล้วหนูมากับย่า หนูเก็บเงิน มาช่วยตากู้ชาติ240 บาท หนูรักตากำนันมากที่สุดสู้ๆนะตาหนูเป็นกำลังใจให้อยู่สวัสดีค่ะเด็กหญิงสกุลการจำนงพัฒน์ จังหวัดพิจิตร อากงของน้องหนิง ฝากเงินมา900,000 300,000ให้หลวงปู่พุทธอิสระ 300,000ช่วยผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต 300,000ให้กปปส.เมื่อวานอากงฝากมาแล้ว500,000ให้กปปส.เดือนที่แล้วอาม่าให้มา1 ล้านรวม3 ครั้ง2,400,000 บาทขอบคุณครับ อาจารย์ออสเพื่อนกำนันเล็กสุราษฎร์ธานีขอหุ้นกับลุงกำนันสุเทพ 10,000 บาทถ้วนขอบคุณครับ พี่น้องที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ มี สมุนบริวาร ของระบอบทักษิณ ออกมา ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน หลายคนด้วยกัน และก็ ผมเห็นว่าเป็นประเด็น ที่ผมสมควรจะต้องเอามาพูด คนแรก คือ เหลิมครับเหลิมเจ้าเก่า พาดหัวว่า เหลิมเชื่อการเมืองร้อนแน่ ลั่นมีจังหวะจับหมด วันที่ 20 นะครับตอน 10:15 น.เหลิมก็ให้สัมภาษณ์ที่ศูนย์อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อย บอกว่า ขอประกาศจุดยืน ต้องการให้มีการ บอกว่าการที่นายสุเทพเทือกสุบรรณประกาศจุดยืน ต้องการให้มีการปฏิรูปก่อนการเลือกตั้ง ไม่เป็นปัญหา ถ้าคนที่หนุนหลังนายสุเทพไม่หนุนต่อก็จบ ไม่มีอะไร บอกเหลิมเลย คนที่หนุน กำนันสุเทพให้สู้เนี่ย คือมวลมหาประชาชนทั้งประเทศทั้งเด็กเล็กและคนแก่ แล้วเขาตกลงกันแล้วว่า เขาหนุนการต่อสู้ของพวกเราไม่มีวันเลิกว่ะไอ้เหลิมรู้ไว้ด้วย ไอ้เหลิมพูดต่อว่าที่สวนลุมพินี เป็นแหล่งรวมอาวุธ ตำรวจก็อยากค้น แต่ถ้าค้นจะเกิดการปะทะบาดเจ็บ ตำรวจจะถูกกล่าวหาว่าทำเกินเหตุ เอาอย่างนี้เลยเหลิม ที่มาอยู่เนี่ย พกอาวุธกันมาคนละดุ้นเรียกว่าไม้ตีพริกเอาไว้ตีกระบาลเอง อาวุธอื่นไม่มี ไม่มีอาก้าไม่มี M16 ไม่มีระเบิด ไม่มี M79 แต่ว่ามีไม้ตีพริกมาได้เหลิมมาได้ทุกเวลา ถ้าบอกว่าตำรวจอยากจะค้นมาเลยเหลิมบอกวันเวลามา จะให้มีคนนำไปค้น แต่งเครื่องแบบไม้เรียบร้อยอย่าปลอมตัวเป็นโจรมาเป็นอันขาดเข้าใจไหมเหลิม เหลิมพูดต่อครับว่า ผู้สื่อข่าวถามว่ามั่นใจหรือไม่ ว่าพรรคเพื่อไทยจะจัดตั้งรัฐบาลอีก ถ้ามีการเลือกตั้ง เหลิมบอกว่ามั่นใจเกินร้อย ไม่เคยมั่นใจอะไรเท่านี้ คนด่ากันทั้งกรุงเทพ บอกชุมนุมสงบเปิดเผยแต่จับทีไรก็มีอาวุธ ไอ้เหลิม ไอ้โกหก ไม่เคยมีคนของเรา ที่มาชุมนุมแม้แต่คนเดียวที่พกอาวุธ และเองไม่เคยจับผู้ที่มาชุมนุมที่มีอาวุธได้เลย ที่เองพูดว่าจับทีไรมีอาวุธนั่นโกหก แล้วที่เองบอกว่า คนกรุงเทพเขาด่ากันทั้งกรุงเทพนั่น เขาด่าเอง เขาด่าเอง เขาด่าระบอบทักษิณ เขาด่ายิ่งลักษณ์ เขาด่าเฉลิมที่เป็นขี้ข้าทักษิณ เขาไม่ได้ด่ากำนันสุเทพ เขาไม่ด่ามวลมหาประชาชน รู้ไว้ด้วยไอ้ขี้ข้า ผู้สื่อข่าวถามว่า วันนี้รัฐบาลกำลังถูกต้อนให้ไม่มีที่ยืนหรือไม่ เหลิมบอกว่า รัฐบาลนั่งเครื่องบินเจ็ต แต่ประชาธิปัตย์และพวกที่คัดค้านนั้น พายเรือบด ตามไม่ทันหรอก คนละชั้น เหลิม เราจะบอกอะไรให้ ชาวบ้านเขาภาวนา ขอให้เครื่องบินที่พวกเองนั่งกันเนี่ยตกสักทีจะได้ตายทั้งลำไง อยากเห็นเครื่องบินของพวกเองตกอ่ะ ชาวบ้านเขาจะได้พายเรือบดไปเก็บศพเองไงเลย แล้วก็ดูนะเหลิมไปดูดวงไว้บ้าง ตอนนี้ เครื่องบินเจ็ตของเองกำลังจะตกแล้วทั้งลำ กำลังจะตกแล้ว โดนคนเขาแช่งทั้งเมือง ทั้งโกง ทั้งทำร้ายชาวนา เบี้ยวชาวนา ไม่จ่ายค่าข้าวเขา เฉพาะชาวนาแช่งอยู่นั้นมีทั้งหมดล้านกว่าคนแช่งเองกับพวกทุกวันเลยเหลิมตายแน่ๆ เหลิมบอกว่า มีจังหวะจะจับให้หมด ถ้าผู้ที่มีหมายจับแล้วออกนอกที่ชุมนุมเมื่อไรถูกจับแน่ <laughs> จะออกไปโง่แล้วเหลิม <laughs> เองแน่จริงก็มานี่สิเหลิมมา เต้นเหย่งๆอยู่ข้างนอกอ่ะมาดิ นำทีมมาเองเลยเหลิมมาเลยนี่คนก็รอต้อนรับเหลิมกันทั้งนั้น แน่จริงมาเหลิมใจขึ้นเวทีนี้ด้วย เอาไหม ผู้สื่อข่าวไปถามว่า ประเมินว่าจะสามารถดูแลสถานการณ์อยู่ได้หรือไม่ เหลิมตอบว่าอยู่ ไม่มีอะไร อย่าไปเชื่อนายสุเทพที่ขี้โม้โอ้อวด ชีวิตไม่เคยเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายที่ไหน เอางี้ไหมเหลิม ทำประชามติกันเลย ว่า ระหว่างเหลิมเนี่ย ที่ประกาศตัวเป็นขี้ข้าของทักษิณเขาเนี่ย โดยไม่มีศักดิ์ศรีเลยนั่นน่ะ กับกำนันแก่ๆคนเนี้ย ประชาชนเขาเชื่อใครมากกว่ากัน เอาไหมเหลิม แล้วที่บอกว่าผมไม่เคย เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายที่ไหนน่ะ ถามหน่อยแล้วเหลิมเคยเสี่ยงไหม เขาจำได้กันทั้งนั้นแหละ ตอนเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย มีหน้าที่ต้องไปดูแลแก้ไขสถานการณ์3จังหวัดชายแดนภาคใต้ เหลิม กลัวขี้หดตดหายไม่กล้าลงไปภาคใต้ เพราะขี้ขลาดไงเหลิม กลัวตาย ไม่เคยไปเสี่ยงเลย พอประชาชนทั้งประเทศเขาด่ามากเข้ามากเข้า ในที่สุดไอ้เหลิมก็ ลงไปที่หาดใหญ่ ไปนอนในค่ายตชด.กินไวน์ที่นั่นคืนหนึ่งแล้วก็กลับมารายงานว่าไปภาคใต้มาแล้วโธ่ไอ้เวร แถมเหลิมยังไปบอกอีก ให้สัมภาษณ์อีก บอกว่า กรณีนายวิทยาอาคมพิทักษ์ รองเลขาธิการปปช.ระบุว่าปปช.มีอำนาจไต่สวน ยิ่งลักษณ์ชินวัตร ในข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ เนื่องจากไม่สั่งยับยั้งและสอบสวนข้อเท็จจริง กรณีนายจารุพงษ์เรืองสุวรรณ ถึงปฏิบัติหน้าที่รักษาการรัฐมนตรีมหาดไทย และนายณัฐวุฒิใสเกื้อ ปฏิบัติหน้าที่รักษาการรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ ไปปราศัยยุยงให้เกิดความรุนแรง ไอ้เหลิมบอกว่าการที่รองเลขาธิการปปช.บอกว่ามีอำนาจเนี่ย มีอำนาจตามมาตรา 123/1 แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพ.ศ. 2542 ซึ่งก็คือประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 แต่ต้องใช้กฎหมายหลักปปช.จะเอาแบบนี้ใครจะห้ามได้ ในอดีตไม่เคยมี รองเลขาปปช.เรียนกฎหมายมาน้อยกว่าตนแน่เหลิม กระบวนการโอ้อวด อวดดี ในแผ่นดินนี้ไม่มีใครเกินไอ้เหลิมแล้ว นี่ไปดูถูกเขาว่าเรียนกฎหมายน้อยกว่า ชอบคุยอยู่เรื่อยว่าตัวเองจบปริญญาเอก ทางกฎหมายเป็นด็อกเตอร์